สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดจันทบุรี เผยการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ เตรียมยื่นนโยบายแก้ไขปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ส่วนเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีกรีดยางตามปกติค่ะ นายวิจิตร โกษาคาร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติที่ผ่านมาได้มีการพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหายางพาราราคาตกต่ำโดยมีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหายางพารา โดยจะยื่นนโยบายแนวทางระยะสั้น เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วน มาตรการสำหรับภาคเกษตรกร กำหนดมาตรการระยะสั้นที่ประชุม รับหลักการในการแก้ไขปัญหา ด้วยมาตรการระยะสั้น โดยการขออนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรี ภายในวงเงินไม่เกิน 10,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงสำหรับรายละเอียดในการช่วยเหลือจะได้กำหนดต่อไป ส่วนมาตรการระยะยาวที่ประชุมเห็นชอบ ให้รัฐบาลจัดหาแหล่งเงินกู้ให้กับสถาบันเกษตรกร เพื่อพัฒนาการแปรรูปยางพารา โดยกำหนดวงเงินที่ให้สถาบันเกษตรกรกู้ไม่เกิน 5,000 ล้านบาทสำหรับรายละเอียดแนวทางการกู้เงินของสถาบันเกษตรกรจะได้กำหนดต่อไป มาตรการสำหรับภาคอุตสาหกรรม รัฐบาลจัดหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำภายในวงเงิน 15,000 ล้านบาท ในภาคอุตสาหกรรม เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพยางพารา ด้านสถานการณ์การผลิตยางพาราในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีพื้นที่กรีดยาง 540,000 กว่าไร่ เกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงทำการกรีดยางได้ตามปกติ โดยมีผลผลิตของยางพาราทยอยออกสู่ท้องตลาดอย่างต่อเนื่อง ส่วนสถานการณ์ตลาดซื้อขายยางพาราในวันนี้ ยางแผ่นดิบชั้น 3 ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 73 บาท 13 สตางค์ ยางรมควัน 78 บาท 13 สตางค์ น้ำยางสด 70 บาทต่อกิโลกรัม แต่ถึงอย่างไรก็ตามการประชุมแนวทางการแก้ไขปัญหายางพาราตกต่ำในครั้งนี้จะต้องดำเนินเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในลำดับต่อไป
ก็ตามหนังสือด่วนที่สุดที่มาถึงผมตอนนี้ก็คือ คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติเนี่ยก็ประชุมกันเมื่อวันที่ 14 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็สรุปออกมาว่า เขาจะ ดำเนินการคือจะไม่มีการประกันราคา แต่จะช่วยเหลือเกษตรกรในแง่ของการช่วยสนับสนุนด้านปัจจัยการผลิต ช่วยลดต้นทุนให้เกษตรกรโดยจะจ่ายเป็นเงินค่าปุ๋ยให้ โดยที่เขาคิดอยู่เบื้องต้นนี้ก็คือจะช่วยเกษตรกรรายละไม่เกิน10 ไร่ ของเนื้อที่เปิดกรีด คือหมายถึงว่าถ้าเกษตรกรรายใดมีเนื้อที่เปิดกรีดเท่าไหร่ก็ให้ตามจริงยกเว้นถ้าว่าแต่เกิน10 ไร่ก็จะให้แค่10 ไร่ จะจ่ายเป็นค่าปุ๋ยชดเชยให้ ก็ในวงเงินขั้นต้นนี่ทางคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติคิดไว้ว่าจะใช้เงินประมาณ 10,000 ล้านบาท นะครับ แต่ชุดนี้ไม่ใช่ว่าพอคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติมีมติออกมาแล้วเนี่ยยังใช้ไม่ได้ต้องไปรอผ่านครม.ก่อนนะครับ ซึ่งมาตรการเร่งด่วนก็มีข้อนี้ ส่วนข้อที่อีกข้อหนึ่งมาตรการเร่งด่วนมี2ข้อข้อที่2ก็ให้ สำนักงานกองทุนสงเคราะห์สวนยางเนี่ย หาทาง ให้ทุนสงเคราะห์เกษตรกรที่มีสวนยางเก่าเนี่ยโค่นยางเก่าปลูกแทนให้มากขึ้น แล้วก็มีพยายามจะให้เปลี่ยนเป็นปลูกพืชอื่นเพื่อจะลดผลผลิตยางนะครับ โดยให้พิจารณาการเปลี่ยน กรณีเปลี่ยนพืชเปลี่ยนเป็นปลูกพืชอื่นที่ไม่ใช่ยางเนี่ยหาทางเพิ่มเงินทุนสนับสนุนให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้กองทุนเราให้ทุนอยู่นี่ถ้าโค่นยางปลูกยางหรือว่าปลูกไม้อื่นเนี่ยเราให้ไร่ละ 16,000 บาท ยกเว้นปลูกปาล์มน้ำมัน ซึ่งสมัยเมื่อปี54เนี่ยตอนนั้นปลูกปาล์มตอนนี้เราให้ปลูกปาล์มไร่ละ 26,000 ก็มีเสียงอยู่ว่าถ้าเราให้ ทุนเพิ่ม จากเกษตรกรที่จะถ้าปลูกยางให้ 16,000 ปลูกปาล์ม 26,000 ก็มีเสียงว่าทำไมให้ผลไม้อย่างอื่นให้เป็น 26,000 เท่าปาล์มได้ไหม อันนี้อยู่ที่ว่า ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการของสำนักงานกองทุนก็จะต้องประชุมกันใหม่นะครับ เพราะตามมติของกนย.ที่ออกมาเนี่ย ว่าให้พยายามหาทางเพิ่ม เดี๋ยวทางบอร์ดของทางสำนักงานกองทุนก็คงจะมีการประชุมแล้วก็คงจะมีมติออกมาอีกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ คือยังเหมือนเดิมอยู่เพียงแต่ว่าสำนักงานมีส่งข่าวมาแล้วว่า ให้เพิ่มเป้าหมายปลูกแทนแต่ละปี ทุกวันนี้ให้ปีละ 250,000 ก็จะเพิ่มเป็น 320,000 320,000 ไร่ต่อปีนะครับ ตอนนี้สั่งมาแล้วแต่ว่าการเพิ่มเงินเพิ่มอะไรตอนนี้ยังไม่มานะครับ
ปลูกแทนยางชดเชยยางหรือปลูกแทนพืชอย่างอื่น
ปลูกแทนยางเก่า
ปลูกแทนยาง
เพราะตอนนี้คือภารกิจของสำนักงานคือโค่นยางเก่าเพื่อปลูกใหม่ ยางที่มันให้ผลผลิตน้อยแล้ว ผลผลิตไม่ค่อยคุ้มอะไรเนี่ยก็โค่นเพื่อจะปลูกแทนใหม่
อือฮึ
เพราะเงินสงเคราะห์นี่เป็นเงินของเจ้าของสวนนะอันนี้คงพอรู้เนาะ เพราะเงินสงเคราะห์แต่นี้ว่าจะเพิ่มเงินเท่าไหร่เนี่ยสำนักงานจะต้องคิดดูว่าถ้าเพิ่มเยอะไปเนี่ยเงินจะพอไหม
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เงินสงเคราะห์เราเก็บตามอัตราราคายาง เพราะตอนนี้ยางอยู่ประมาณ70 บาท เพราะว่ามันมีอยู่ว่าเราเก็บเป็นลำดับบันไดขั้นถ้ายางเกิน100 บาทเนี่ยเก็บกิโลละ5 บาทเข้ากองทุนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าตั้งแต่80 บาทแต่ไม่เกิน100นี่เก็บกิโลละ3 บาท ถ้า60 ถึง 80 บาทเนี่ยอยู่ช่วงเนี้ยเก็บกิโลละ2 บาท นะครับเก็บเข้าเงินกองทุน แต่ถ้าต่ำกว่า60 บาทเมื่อไหร่จะเหลือบาท40 ตังค์ นะครับ ถ้ายางราคากิโลนึงไม่ถึง40 บาทก็จะเก็บกิโลละ90 ตังค์ คือเงินสงเคราะห์ตัวนี้ที่เราเก็บมาเนี่ย เก็บมาแล้วมาคืนเจ้าของสวน เก็บมา100 บาทก็คืนเจ้าของสวน85 บาท ในรูปของการให้เงินสงเคราะห์นะครับ ทีนี้ที่คิดว่าไร่ตอนนี้ให้ละ 16,000 บาทเนี่ย ก็คิดจากฐานตัวว่าเงินเรามีเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้การจะเพิ่มเงินที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ากนย.บอกว่าหาทางเพิ่ม อัตราทุนสงเคราะห์ขึ้น ก็ต้องมาคิดว่าถ้าเพิ่มมากไปแล้วเงินตัวนี้ก็ไม่พอ นะ คือเงินนี้เป็นเงินของเจ้าของสวน ก็ต้องคิดอยู่ว่า เงินที่เก็บได้เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดให้เพิ่มมากเกินไปมันเงินมันก็จะไม่พอ เดี๋ยวรายที่จะปลูกจริงก็เดือดร้อนก็ไม่มีเงินให้นะครับอันนี้ทางคณะกรรมการก็คงจะคิดกันอีกทีนะครับ